แจ้งข่าวสำคัญปฏิทินตารางการจ่ายเงินค่าป่วยการอสมปี สองห้าหกเก้า คลอดแล้ว สวัสดีค่ะมาพบกับทางช่องอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มีข้อมูลข่าวสารสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาแจ้งข่าวสำคัญ ปฏิทินการจ่ายเงินค่าป่วยการอสมประจำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกแปด ถึงกันยายน สองห้าหกเก้า โดยทั่วไปจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีประมาณวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน อย่างไรก็ตามนะคะวันที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับการประกาศอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยซึ่งจะหักเงินในวันเดียวกันนะคะ วันจ่ายเงินค่าป่วยการอสมโดยประมาณนะคะ เดือนมกราคม สองห้าหกเก้า วันที่โอนก็คือ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า เดือนกรกฎาคม สองห้าหกเก้า วันที่โอนก็คือ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเก้า เดือนอื่นๆตรวจสอบประกาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ วันที่โอนเงิน คือ สิบห้า ของแต่ละเดือนเพียงแค่เป็นการคาดการณ์ควรติดตามประกาศอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อความถูกต้อง อาจมีการเปลี่ยนแปลงวันที่จ่ายเงินได้จึงต้องตรวจสอบข้อมูลเป็นระยะระยะนะคะ ซึ่งปฏิทินการจ่ายเงินค่าป่วยการอสมปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า จะได้รับในอัตราใหม่คือเดือนละ สองพัน บาทโดยมีกำหนดโอนเงินเข้าบัญชี ของแต่ละเดือน ตุลาคม สองห้าหกแปด วันที่โอนเข้าบัญชีโดยประมาณ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด วันที่โอนคือ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ธันวาคม สองห้าหกแปด วันที่โอนคือ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า วันที่โอนคือวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า วันที่โอนคือ สิบสาม มีนา สองห้าหกเก้า มีนาคม สองห้าหกเก้า วันที่โอนคือ สิบ เมษายน สองห้าหกเก้า แล้วก็เดือนเมษายน สองห้าหกเก้า วันที่โอนคือ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเก้า สำหรับเดือนพฤษภาคมวันที่โอนก็คือ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเก้า เดือนมิถุนายนวันที่โอนก็คือวัน วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเก้า เดือนกรกฎาคม สองห้าหกเก้า วันที่โอนก็คือ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกเก้า เดือนสิงหาคม สองห้าหกเก้า วันที่โอนคือ สิบห้า กันยายน สองห้าหกเก้า และและเดือนสุดท้ายนะคะ กันยายน สองห้าหกเก้า วันที่โอนก็คือ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเก้า ซึ่งวันที่และดังกล่าวเป็นกำหนดการเบื้องต้นจากกรมบัญชีกลางนะคะ อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้โดย ซึ่งปกติเงินจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้มีสิทธิ์โดยตรง ก็ตรวจสอบตามวันเวลาที่กล่าวมาเบื้องต้นนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับอสมทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับเงินค่าป่วยการตามวันเวลาดังกล่าวสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรนั้นคอยติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีนะคะ